สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งแล้วนะคะในเดือนสิงหาคมค่ะกับอาจารย์แพททำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะที่จะมาทำนายในเรื่องของการงานของท่านว่าในเดือนสิงหาคมนี้การงานของท่านจะเป็นเช่นไรค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะประจำเดือนสิงหาคมนี้นะคะอาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพโครนัสเกิดขึ้นนะคะลักษณะของเทพโครนัสจะเป็นคนนิ่งๆเฉยๆเป็นคนสุขุมเรียบร้อยแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีแรงปรารถนาอยู่ในใจลึกๆนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการทำงานนะคะในแง่ของการทำงานกับผู้ใหญ่จะส่งเสริมหรือว่าส่งผลดีนะคะถ้าเป็นลักษณะของงานที่เกี่ยวพันกับการดูแล คนชราหรือผู้สูงอายุนะคะตรงนี้ก็จะมีลูกค้าติดต่อเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของการให้ความรู้คนอื่นนะคะจะเป็นในเรื่องของอาจารย์สอนพิเศษหรือโรงเรียนกวดวิชาต่างๆอันนี้มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะคะถ้าใครคิดอยากจะไปเรียนอะไรเพิ่มเติมเป็นการเพิ่มทักษะความรู้ในอาชีพของคุณเพิ่มเติมในเดือนนี้ก็สามารถไปได้นะคะแล้วก็คุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการไปอบรมไปสัมมนาต่างถิ่นต่างที่เกิดขึ้นด้วยนะคะสำหรับคุณคุณที่เกิดในราศีกรกฎในช่วงนี้ค่ะค่ะหากต้องการอยากรู้ในเรื่องของการงานของท่านเพิ่มเติมนะคะก็สามารถโทรรับฟังได้ที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วก็กดโทรออกนะคะแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ